สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำราดกล้วยปิ้งกันนะคะ
ส่วนผสมก็จะมีอะไรบ้างลูก อันนี้มีใบเตยค่ะ
ค่ะ
ใบเตยค่ะ แล้วก็เกลือ
เกลือน้ำตาล
น้ำตาลอะไร น้ำตาลมะพร้าวค่ะ
ไม่ใช่
ค่ะ นี่แล้วก็อันนี้น้ำตาลทรายขาว แล้วก็น้ำกะทิค่ะ
น้ำกะทิ
เราก็จะเริ่มเอานี่น้ำตาล น้ำตาลมะพร้าวใส่ก่อน
มาใส่
เทใส่หมดเลยลูก เทใส่หมดเลย
ใส่หมดเลย
ค่ะ เทใส่หมดเลยค่ะ
ไม่อยากตักอ่ะ
เทใส่เลยค่ะ ทำดีๆลูก
ใช้เยอะมากเลย
นี่ค่ะ เทใส่หมดเลย เดี๋ยวแม่จะมายืนฝั่งนี้ ค่ะ แล้วทำให้มันอันนี้กันเข้ากัน
ต้องคนก่อนไหม
ค่ะ ทำอย่างนี้ลูก ทำให้มันอย่างนี้ อย่างนี้ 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 อืม เราจะทำให้น้ำตาลมัน
มด มดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่ทำให้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้เราก็ใส่น้ำตาลทรายขาวเลยค่ะน้ำตาล
ใส่หมดเลยเหรอแม่
ค่ะ ถือดีๆลูก ใส่หมดเลยค่ะ
เยอะมากเลยนะ
นี่
ตัวอะไรน่ะ
ไหน
ดำๆน่ะ
ทีนี้เราก็เอาวางไว้ ถ้วยวางไว้ลูก นี่ แล้วก็ใส่น้ำกะ ใส่เกลือก่อนค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
อยากตักมาเอาออก
เทเลยค่ะ
ต้องคนแรงๆเลยนะ เลยแม่
อืม แล้วก็ใส่น้ำกะทิ แม่จะช่วย ช่วยไหม
แม่ใส่ให้
ครึ่งหนึ่งค่ะ เอา เอาช้อนลง เอาช้อนลงค่ะ เอาช้อนลงไป
อ้อ
ครึ่งหรือยัง
แม่ แม่มันจะหมด
เราก็จะเหลือไว้ก่อนนะคะ แล้วก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันเลยจ้า
แม่แม่เอามาแม่
นี่จ้ะ คน ส่วนผสมละลาย อุ้ยเดี๋ยวหล่น เดี๋ยวตก นี่จ้า พอส่วน ส่วนผสมต่างๆเริ่มละลายเข้ากันค่ะ จะเป็นประมาณนี้จ้า นี่ คนไปเรื่อยๆจ้ะ โบก็เฮ็ดตามแบบของโบเด้อจ้ะ คนอื่นก็อาจสิเฮ็ดแบบอื่นเนาะจ้ะ ก็แล้วแต่สูตรไผสูตรมันเนาะจ้ะ ทีนี้เราก็ใส่ใบเตยลงไปจ้ะ เพิ่มความหอมเนาะจ้ะ ใบเตยสิบ่ใส่ตั้งแต่แรกเนาะจ้ะ สิมาใส่ตอนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วเนาะจ้ะ นี่ เดี๋ยวเราก็สิ เราก็สิเอากะทิที่เหลือนะจ้ะ มาใส่จ้ะ ทีนี้ ใส่ลงไปเลยจ้ะ ใส่ลงไปเบิดเลยจ้ะรอบนี้ โบก็ใส่กะทิกล่องหนึ่งจ้ะ นี่แล้วก็คนไปเรื่อยเรื่อยให้ส่วนผสมมันเข้ากันดีเนาะจ้ะ มักหนืดหนืดก็คนโดนโดน ต้มโดนโดนเนาะจ้ะ โบก็สิทิ้งไว้ให้มันเย็นก่อนเนาะจ้ะ นี่ก็สิเป็นประมาณนี้จ้ะ แล้วก็สิไปปิ้งกล้วยกันเนาะจ้ะ โบเฮ็ดครั้งแรกอะ ก็สิได้ประมาณนี้แหละจ้ะ รสชาติก็แซ่บอยู่จ้ะ <laughs> นี่กล้วยแล้วก็ปอกเปลือกเอาใส่เครื่อง เครื่องทอดไร้น้ำมันเลยจ้ะ โบปิ้งในนี้เลยจ้ะ ที่จริงอุณหภูมิอะ โบเฮ็ดอันนี้รอบแรกนะจ๊ะ <coughs>
เปิด
พอรอบสองน่ะก็แค่
ร้อยแปดสิบองศา
โบว่าร้อย สองร้อยองศา
เวลา
สามสิบนาทีรอบเดียวก็คือพอดีเลยจ้ะ
สิบนาที
แต่นี่โบลองแบบร้อยแปดสิบองศาก่อนสิบนาทีเนาะจ้ะ มันก็ยังบ่ได้ปานใด โบก็เอาอีกรอบหนึ่งสองร้อยองศาเนาะจ้ะ นี่ เราก็เอาแบบว่าเราเบิ่งแล้วมันเหลืองน่ะจ้ะ สิบนาทีถึงสิบห้านาทีน่ะจ้ะ เที่ยละสิบ
สองร้อย
ถึงสิบห้านาทีจ้ะ เปิดออกเบิ่งมันบ่เหลืองก็เอาเข้าไปอีกรอบหนึ่งน่ะจ้ะ เอาพอที่แบบเรามักเนาะจ้ะ
สิบนาที เวลาแล้ว
นี่โบก็สิเอาประมาณนี้จ้ะ
นี่
แล้วก็มาทุบให้มันแบนแบนจ้ะ โบใช้มีดกดลงไปเลยจ้ะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้น เอาน้ำที่เราเฮ็ดไว้มาราดเลยจ้ะ รสชาติก็สิหวาน มัน หวาน หอม มัน แล้วก็มีเค็มนิดนิดจ้ะ แซ่บ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า